ในวิถีชีวิตอีกอย่างหนึ่งของนักเรียนสัมมาสิกขาทุกๆแห่งนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่สถานศึกษา หรือออกนอกพื้นที่สถานศึกษา หรือไปทัศนศึกษาที่ไหนไกลๆนานๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะลืมพกพาไปด้วยไม่ได้ ซึ่งนอกจากเสื้อผ้าและของใช้ส่วนตัวแล้วนั่นก็คือ ภาชนะส่วนตัวครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมไปหาคำตอบจากนักเรียนสัมมาสิกขา ที่เข้าค่ายยุวชนอโศกสัมพันธ์ กลุ่มที่ 1 หรือกลุ่มยุครับว่าทำไมเขาต้องใช้ภาชนะส่วนตัวด้วยครับ ในเวลา 8:40 น.นะครับ ก็เป็นเวลาที่นักเรียนสัมมาสิกขาจะมารวมตัวกันเข้าศาลา เพื่อกราบท่านสมณะ ท่านสิกขมาศและผู้ใหญ่ชาวชุมชน และสิ่งที่พวกเขาพกพามาด้วย ก็เป็นภาชนะตักอาหารส่วนตัวนั่นเองครับ
คือเวลาเราอยากทานอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้มีภาชนะส่วนตัวไว้ใช้เอง มันจะได้ไม่ต้องไปวิ่งวุ่นหาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ฝึกระเบียบวินัยให้กับตนเองด้วยค่ะ เราจะได้มีความรับผิดชอบว่า อันนี้ภาชนะของเรานะ ถ้าเราหายของเราหายไปเราจะไปหวังพึ่งทางข้างหน้ามันก็ไม่ใช่เสมอไปอะค่ะ ฝึกระเบียบวินัยให้กับตนเองค่ะ
ครับสำหรับผมมันก็ดีที่ว่า เราใช้ก็ ใช้ของตัวเองครับ ก็มั่นใจว่ามันจะไม่ติดเชื้อโรค เราไม่รู้ด้วยว่าบางคนเนี่ยเป็นโรคอะไรบ้าง
ได้ลด มลภาวะโลกร้อนนะครับ
ยังไงล่ะครับ
ก็เวลาสมมุติว่า เราไปซื้อของแบบนี้นะครับ เขาก็จะเอาถุงพลาสติกใส่ให้เราเยอะแยะมากมายก็มันก็จะทำให้โลกเราร้อนได้นะครับ
การเรียนรู้ของนักเรียนสัมมาสิกขานั้น ก็เริ่มเรียนรู้ฝึกฝนตั้งแต่ตื่นนอนไปจนถึงก่อนนอนเลยครับ ว่าแต่ว่าการใช้ภาชนะส่วนตัวมันเกี่ยวกับการเรียนรู้อย่างไร และมันเกี่ยวกับการมีคุณธรรมอย่างไรล่ะครับ
การที่นักเรียนสัมมาสิกขามีภาชนะส่วนตัวเนี่ย จะมีประโยชน์คือได้ฝึกฝนที่จะรับผิดชอบของกินของใช้ด้วยตัวเองค่ะ ทำให้ได้เรา มีนิสัยเป็นคนที่รับผิดชอบ
การที่ได้มาฝึกฝนเด็กให้มีภาชนะส่วนตัวได้ใช้เนี่ย ประโยชน์ตนที่จะได้ฝึกฝนก็คือปรมัตถ์ที่จะทำใจในใจของเรา ทำยังไงเราถึงจะเนี่ย ใช้ภาชนะที่มีการรักษา เก็บรักษาให้ดี เราก็ประโยชน์ตนคือมันในใจทำใจคือไม่ติดยึดแม้จะเป็นวัตถุของเราอะไรของเราก็ตามแต่พฤติกรรมภายนอกที่เป็นสมมุติของโลกเนี่ย คือประโยชน์ท่านเนี่ยมันก็ได้ฝึกฝนตรงที่เราจะต้องรักษาให้ดี มันไม่คือเราถ้าใช้ชิ้นเดียวไปตลอดชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ผลาญผ้าทรัพยากรของโลกใช่ไหมแล้วก็นิสัยเราที่จะประหยัดมัธยัสถ์ ประหยัดมัธยัสถ์ไม่ได้หมายความว่าเรา เก็บออมไว้ให้ตัวเองเยอะๆเยอะๆแต่หมายความว่าเราประหยัดมัธยัสถ์เพื่อที่จะให้เหลือทรัพยากรให้กับผู้อื่นให้กับผู้อื่นให้กับผู้อื่น ตัวเราเองก็ได้ลดความติดยึดลดความมากมากเพราะว่า ส่วนมากมันโลกีมันจะเอาให้เยอะเอาให้เยอะเอาให้เยอะใช่ไหมเอาให้หรูเอาให้หราแต่ว่า ตัวเองเนี่ยเอาไว้น้อย ภาชนะแค่นี้ตลอดชีวิตใช้อยู่แค่นี้ มันก็จะทำให้ใจของเราเนี่ยไม่มากมาก ใจของเราก็จะมักน้อยสันโดษแค่นี้พอแล้ว สำหรับที่จะเอาไว้ใช้ส่วนตัว แต่ก็เก็บรักษาโดยที่ใจในใจเราไม่ได้หอบได้หวงได้แหน สุดท้ายอันนี้มันของนอกกาย แม้แต่ร่างกายเรามันก็จะต้องทิ้งจะต้องตายอยู่ดีนี่คือ ประโยชน์ตนที่จะได้ประโยชน์ท่านก็คือนั่นแหละทรัพยากรของโลกที่มันจะไม่ผลาญพร่าไม่ทำลาย
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าเพียงแค่ภาชนะที่ใช้ตักอาหารรับประทานกันทุกวันของนักเรียนสัมมาสิกขา ยังสามารถใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนที่จะปลูกฝังให้พวกเขามีความประหยัด มัธยัสถ์มีความรับผิดชอบ และยังทำให้พวกเขาห่างไกลจากโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการกินอีกด้วยครับ